สวัสดีครับมาพบกับช่องเต้ PT.B13 เหมือนเดิมนะครับน้องๆวันนี้เต้ก็มาอยู่กับเกม Roblox นะครับใน map ที่ชื่อว่า หนีร้านตัดผมนะเป็นแบบ Obby นะครับ ก็เดี๋ยวมาดูนะครับว่าจะยังไงนะมันก็จะของเขาจะมีทั้งหมด 22 ด่านนะครับก็คือเรามองข้างบนได้นะแต่ว่าดูแล้วน่าจะผู้พัฒนาเกมน่าจะคนเดียวกันหรือเปล่าไอ้ที่พูดแบบแบะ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 อีกแล้วเนี่ย มีของรางวัลด้วยนะดูซิได้อะไรเอ่ย ได้เล ฮะ ได้เลเหรอเลมาทำอะไรวะ <laughs> เอาไปครับเริ่มกันดีกว่าไปดูนะว่าจะมีคนเล่นเยอะไหมครับ ก็ พอดีเมื่อวาน เต้ไปเล่น Obby ตัวหนึ่งเนาะก็คือเอาน่าจะคล้ายๆแนวเดียวกันหรือเปล่าไม่รู้นะครับก็ถือว่าไม่ได้ยากแล้วก็ไม่ได้ง่ายครับแต่ว่าเอาจริงๆแล้วไอ้ Obby อันเก่านั้นก็คือตู้ล็อกเกอร์นะยากแค่ตรงตู้ล็อกเกอร์นะนอกนั้นก็ไม่ได้ยากมากนะครับ มีคนวิ่งอยู่ด้วยนะนั่นน่ะ เดี๋ยวก่อนเต้จะไล่ทันหรือเปล่า โอ้ยไปแล้วนั่น เขาเดิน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  เอาไปแล้วอะ ทันไหมเต้ไปทันไหม เอาแล้วเขาวิ่งไปไหนของเขาละ เมื่อกี้มีคนเล่นอยู่คนจะวิ่งตามข้างหลังเต้มาด้วยนะครับน้องๆอ๋อตาย นั่นไงอยู่ข้างหลังเต้นะคนเมื่อกี้นี้นะเขาไปล่วงตรงไหน อันนี้จะเป็นกระป๋องสเปรย์นะครับน้องๆก็ระวังนะสเปรย์โฟม <laughs> สวยเชียว ถ้าฉีดออกมา มีสีชมพูสีแดง ก็วิ่งยาวๆเลยครับน้องๆไป อันนี้อะไรเนี่ยหัวล้านเนี่ย ทำไมเราวิ่งไปเจอแต่ช่างตัดผมเนาะช่างตัดผมเยอะเนาะ อันนี้เขาบอกว่ามันจะเป็นไดร์เป่าผมนะครับระวังนะลมมันจะปลิวย้อนกลับมานะครับ ตอนนี้เต้ก็วิ่งไปทั้งหมด5ด่านนะก็ไม่ได้ยากมากนะน้องๆแต่ก็ไม่ได้นานด้วยนะเต้ว่าไวดีนะครับ โอเค วิ่งไปเรื่อยๆทางนู้นทางนู้น ตรวจ checkpoint เรียบร้อยนะครับน้อง ขั้นที่6/22นะครับมีสิ่งแปลกปลอมมากมาย กระโดด ไปลุย ถึง อ่ะเดี๋ยวก่อนแล้วมันเกี่ยวอะไรกับลิปสติกนะ <laughs> ลิปสติกเกี่ยวอะไรกับช่างตัดผมวะเนี่ย หรือว่าช่างตัดผมเขา เป็นเหมือนร้านทาลิปด้วยไหม ประมาณนี้ไหมเพราะมีแป้งฟงแป้งพับด้วยเนี่ยมีที่ม้วนผม น่าจะครบวงจรครับน้องมีทาลิปสติกมีเขียทาเล็บอะไรประมาณนี้แหละแล้วดูมีแป้งพับมีเห็นปะ อันนี้มันต้องมีอยู่แล้วเนาะ เพราะว่าคนมาทำผมใช่ป่ะ เป็นลอนๆอะไรประมาณนี้ เอ้า ทำไมไม่เจอใครเลยอะ ไปอยู่ไหนกันหมด แต่เอาจริงๆแล้ว map นี้ checkpoint ดีนะครับน้องๆ คือ ทุกทีอะเวลาเต้เล่น obby บางทีมันจะหน่วงเว้ย ไปเหยียบแล้วเหยียบอีก เหยียบแล้วเหยียบอีก มันก็ไม่ยอม checkpoint ให้เรานะครับ วิ่งตามทางไป เอาแล้วอันนี้ เจอคนด้วย เขาบอกว่า ผมของหุ่น เอาอีกแล้ว ก็คือเราก็ต้องเลือก ไอเหลือง โอเคละ ได้รู้แล้ว ก็คือจะเป็นทรงเหมือนกับไอ้นี่เลยน้องๆ ไอ้ที่ว่าเป็นไม้กระดานนั้นเราเลือกอ่ะ นี่เห็นปะ เต้กระโดดให้ดูก่อนนะ sample นะ เมื่อกี้มันเป็นสีเหลืองนะครับ เราไปกระโดด นี่ อ้าว ตายมาเหรอ อ้าว เวรกรรม กระโดดไม่ขึ้นด้วยนะ ไปติดนะ สงสัยต้องกระโดดตรงหัวน้องๆเต้ว่านะ กระโดดตรงนี้ เหยียบหัว เอาโอเค งั้นเรา sample พอเข้าใจแล้ว นี่ไง กระโดดเหยียบหัวก่อนน้องๆ เราจะได้รู้ว่าไหนไปได้ไม่ได้ ถ้า อันนี้กระโดดเหยียบหัวได้ นี่ เป็นไง เราลองกระโดดเหยียบหัวดูก่อนนะครับ เนี่ย อันนี้กระโดดเหยียบไม่ได้เห็นไหม อันนี้เหยียบได้ โอเค ถ้าอย่างเงี้ยยังโอเคหน่อยเนาะ เป็นบางอันคือ work to down เลยอะ ไปกระโดดขึ้นไปข้างบน เงียบ เงียบ โอ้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  เมื่อกี้มีคนหนึ่งวิ่งไปไหนแล้วนะ อุ๊ย เกือบร่วงนะครับ เอาแวบ เมื่อเช้านี้เต้ก็เพิ่งไปเล่นเกม Taxi Boss มานะน้องๆ ไปดูนะสนุกนะครับ เกม Taxi Boss นะ คือเราก็จะเป็นแท็กซี่อ่ะ ขับส่งผู้โดยสารนะ แล้วเอาเงินมาทำสำนักงานแท็กซี่เองนะ รถมีหลากหลายนะครับ มีรถ มีความเร็วด้วยนะ แบบสำหรับคนที่ชอบรถแข่งอะไรประมาณเนี้ย ก็สนุกดีครับ แล้วก็เกมเสถียรมากเลยนะ ไม่แหลกไม่อะไรเลยนะครับ ก็ต้องชื่นชมผู้พัฒนาเกมนะครับ ก็เอาเกมดีๆมาเล่นสนุกนะ ก็จะเป็นทรงเหมือนไทคูน แต่ก็ไม่ใช่ไทคูนน้องๆสนุกดีครับ มีโอ้โหรถเยอะมาก แล้วแบบคือ เน้นเสมือนจริงอ่ะ เพราะว่ารถบางคันมันก็อืด บางคันก็แข่งแล้วก็ไม่แรงอะไรประมาณนี้ มันก็มีนะ บางทีนะ โอ้โห เจอคันอ้วนอย่างยี่ห้ออะไรนะ ได้ยกตัวอย่างไม่ได้เนาะ เดี๋ยวจะโดนลิขสิทธิ์อะไรหรือเปล่าวันนี้ เอาจริงๆแล้วถ้าน้องๆคนไหนที่ชอบเกมเกี่ยวกับแนวรถก็คงจะรู้แหละครับว่าแต่ละยี่ห้อความแรงแตกต่างกัน body ตัวแตกต่างกัน โอ้สไลเดอร์ โอ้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  ตอนนี้เต้ก็มาถึงครึ่งทางยังถึงครึ่งทางแล้วดิใช่ไหม12เพราะมันโอเคเกินครึ่งทางแล้วครับ ครึ่งทางมันต้อง11เนาะอันนี้เรา12ละ เจอช่างตัดผมบ่อยมากเลยนะอันนี้เขาบอกว่าอะไรเดี๋ยวก่อนรีบไปที่ทางออกนะครับ ไอ อ้าวมีใครวิ่งตามหลังมาวิ่งไปที่ทางออก วิ่งไปไหนต่อล่ะ จะมีอะไรตามด้วยใช่ไหมตัวอะไรตามหรือเปล่าทุกคน ก็ต้องรีบวิ่งไปก่อนแล้วไม่รู้ละ ไอเห็นที่ว่าเต้วิ่งแล้วมันกระโดดกระโดดคือเต้ไม่ได้กระโดดนะเว้ยน้องๆมันกระโดดเองนะ กดเดินขึ้นอย่างเดียวมันกระโดดของมันเอง เห็นปะถ้าเต้กดดูจากที่เต้เลื่อนอะจุดๆขาวๆทางขวาเห็นปะ ถ้าเต้กดกระโดดนะเต้ต้องกดรัวๆทางขวานะครับไอ้ลูกศรที่มันเป็นลูกศรนะถ้าเต้กดกระโดดนะแต่อันนี้เต้เลื่อนหมุนอย่างเดียวเห็นปะหมุนหมุนหมุน อันนี้ก็จะเป็นอะไรอย่างอ๋อแบตเตอรี่ยนน้องๆไม่ใช่ดิ ใช่ละแบตเตอรี่ไม่ใช่เนาะมันเป็นที่ครอบแบตเตอรี่ยนใช่ไหม หรือว่าไอ้ที่โกนหนวดเขาหรือเปล่าไม่รู้นะ เดี๋ยวนี้ที่โกนหนวดเขาบอกว่าอันนี้นะประตูล็อกนะครับต้องไปทางหน้าต่างนะครับ ก็หลบหนีออกทางหน้าต่างนะครับ มี obby หลายอันเหมือนกันนะครับที่แบบเวลาคือน้องๆเข้าใจก่อนว่าเกม obby อ่ะคือการที่เราจะต้องหนี ออกมาใช่ไหมจากบ้านหลังนึงหรือปราสาทหลังนึงหรือหนีอะไรก็แล้วแต่เพื่อออกจากจุดจุดนั้นออกมาใช่ไหมแต่ส่วนใหญ่แล้วได้เห็น obby อ่ะมันวิ่งเข้าไปในปราสาทเว้ยน้องๆ <laughs> วิ่งเข้าไปในบ้านแล้วมันก็ อยู่ข้างนอกอยู่แล้วอะแล้วจะเข้าไปทำไมวะเนาะอ๋อแต่เอาถ้าจริงๆแล้วถ้าไม่เข้ามันก็ไม่เกิดการเล่นเกมขึ้นมาใช่ไหมน้องๆมันก็ต้องตามบทบาทนิดนึงวันนี้แต่ไอ้กล่องเนี่ยของขวัญเนี่ยคือเขาแถมอะไรเต้ลองกระโดดดูนะครับว่ามันจะถึงไหมกระโดดไม่ถึงจริงด้วยเสียเวลาเลยถ้าป่านนี้ถึงไปนานแล้ว ปะโถเอ้ยโอ้โหอันนี้ หุ่นแบบหนุ่มเกาหลี ใช่ไหม นักบาสเลยเนี่ยสูงปี๊ดเลยตัวเต้นี่โอ้โหอย่างตันเลยครับ <laughs> ตัวเตี้ยๆเลยนะ เดี๋ยวรอก่อน เดี๋ยวรอผู้ติดตามเต้ได้สัก 5,000 ก่อนเดี๋ยวเต้จะแต่งตัวใหม่เอาแบบหล่อๆหน่อยตอนนี้เราก็ใช้ตามมีตามเกิดไปก่อนครับน้องๆ ก็เล่นเอามาเล่นเกมเพื่อสนุกนะอย่าไปเครียดมากนะอย่าไปจริงจังบ้างอะไรบ้างก็เดี๋ยว น่าจะประมาณสิ้นเดือนแหละครับเดี๋ยวเต้ลองไลฟ์สดดูบ้างนะลองเผื่อจะได้น้องๆมาเล่นพร้อมเต้บ้างอะไรประมาณนี้นะครับก็ น่าจะ ช่วงเวลาไหนดีนะเต้ยังไม่มั่นใจนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราไปไลฟ์เล่นเกมกันดีกว่าหาเพื่อนเล่นเนี่ยอย่างเงี้ยส่วนตัวเต้เล่นอัดเต้ก็อัดอยู่คนเดียวอะเล่นอยู่คนเดียวบางทีก็เจอพวกน้องๆที่อยู่ใน ที่ติดตามเต้เนาะเต้ก็เจอหลายคนแต่ด้วยความที่แบบน้องๆต้องเข้าใจเว้ยพอเราเล่นเกมอะแล้วบวกกับว่าอันเนี้ยเต้เล่นในมือถือนะคือบางทีแล้วอะเวลาน้องทักแชทอะไรขึ้นมาตรงไอ้ทางข้างบนน่ะเต้ก็มองไม่เห็นนะเต้มองไม่ทันจริงๆ เต้ก็ขอโทษด้วยครับบางทีแบบ เปิดอ่านอีกทีอ้าวน้องหายไปแล้วประมาณเนี้ย เต้ไม่ทันมองนะเดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวรอดูก่อนสักว่าเดี๋ยวปิดเทอมกันประมาณสิ้นเดือนนี้เดี๋ยวเต้ลองไลฟ์ดูนะ เล่นไลฟ์สดเลยดูดิว่ามันจะมีคนเข้ามา แจมกับเต้ไหมล่ะ <laughs> ลองมาเล่นดูนะครับ วิ่ง เอาแวบ อะไรเนี่ย ออกจากหน้าต่างนี้อย่างรวดเร็วนะ แล้วจะบรรลุเสรีภาพเขาบอกแบบนี้นะครับ อ้าว บรรลุเสรีภาพก็จบแล้วดิน้องๆใช่ไหม น่าจะจบแล้วล่ะครับโอเคคลิปนี้เต้ก็ฝากไว้แค่นี้แล้วกันครับน้องๆก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเต้ด้วยแล้วเดี๋ยวสิ้นเดือนนะเรามาเจอกันเดี๋ยวเต้จะมา ไลฟ์สดนะเต้ขอตั้งโปรแกรมไลฟ์ดูก่อนว่าลองไงเต้ก็ไม่เคยไลฟ์ไม่เคย stream เนาะเดี๋ยวเต้มา stream มาเล่นกันสดๆเลยน่าจะขอสักช่วงเย็นนะน้องๆเอาไหมประมาณสัก 4-5 โมงเนาะ สักดึกไปมันก็ไม่ได้เพราะว่าเกมส่วนใหญ่ก็เป็นน้องๆทั้งนั้นโอเคครับฝากติดตามเต้ด้วยนะแล้วเดี๋ยวถ้าเต้ยอดติดตามครบอะไรเดี๋ยวเผื่อมี Roblox อะไรนิดๆหน่อยๆประมาณนี้โอเคไปแล้วเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ